ช่วงกิเลนคู่ชวนชิม สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์กิเลนคู่เหนียวนุ่มอร่อยคุ้มราคา
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่วงกิเลนคู่ชวนชิมค่ะ วันนี้อ้อมจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปชมภาพบรรยากาศค่ะ ผู้ที่ได้รับรางวัลกับกิจกรรมลุ้นโชค สอง ชั้นปีที่ สอง กับกิเลนคู่ ตามไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าใครจะเป็นผู้โชคดีกันบ้าง ไปชมเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่พิธีการจับรางวัลลุ้นโชค สอง ชั้นปีที่ สอง กับกิเลนคู่ กับดิฉันอ้อมประถมาพรรัตนภักดีค่ะ
ผมโจมสุกลสะสิจุลกะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมมาก ๆ เลยนะครับ ที่เป็นลูกค้าของกิเลนคู่นะครับ
ค่ะ
ส่งฉลากกันมามากมายเลยทีเดียวนะครับ เพื่อที่จะลุ้นนะครับ โชคสองชั้นกับกิเลนคู่ในปีที่สองนะครับ
แต่ก่อนอื่นที่เราจะมาจับรางวัล ขออนุญาตแนะนำคณะกรรมการผู้ทรงเกียรตินะคะ จากบริษัท Thai Wah จำกัดมหาชนท่านแรกเลยนะคะ คุณอดุลวิจิตรกุลสวัสดิ์ผู้จัดการอาวุโสฝ่ายขายและการตลาด
ท่านต่อมาครับ ดรนฤมลศรีสุมะ ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและพัฒนาและระบบคุณภาพครับ
ท่านถัดมานะคะ คุณพินัยวณิชรัตน์ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายผลิตค่ะ
รางวัลแรกของเราที่จะจับฉลากเป็นรางวัลอะไรครับ น้องอ้อมครับ
เป็นรางวัลที่ หก ค่ะ เสื้อยืดตรากิเลนคู่จำนวน ห้าร้อย รางวัลนะคะ
รางวัลที่ห้าครับ เสื้อโปโลตรากิเลนคู่จำนวนสองร้อยรางวัลนะครับ
และผู้ที่ให้เกียรติมาจับรางวัลนี้นะคะ คุณอดุลวิจิตรกุลสวัสดิ์ขอเรียนเชิญท่านเลยค่ะโกยเลยค่ะ
ครับ เจ้าหน้าที่ สามารถที่จะตรวจสอบรายชื่อได้นะครับ ที่เว็บไซต์บริษัท Thai Wah จำกัดมหาชนที่เราขึ้นที่หน้าจอนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้นะครับ